สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวมาดูช็อตเสียวๆดินสไลด์ครับ มีแผนสองอีกบ่ยังไงอะ แผนสองแบบไหนอ่ะ ขึ้นบนเลยนะ โว้ แผนสองเขา วางเรียบร้อยแล้ว ขึ้นข้างบนเนี่ย ถ้าไม่มีการวางแผนก็คือจบ อันนี้มันก็จะสไลด์มาเรื่อยๆครับ เหมือนเขื่อนจะถล่มนี่แหละ ตรงนี้รถลงมาไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามัน ฟรี อันนี้ก็ ไหลเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะพังมาครับ พังลงมาแน่นอน สะกิดหน่อยได้ไหม สะกิดให้มันพังได้ไหม เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะพังแบบไหนครับอันนั้นเริ่มมาแล้ว เราก็คอยระวังหัวหน้าจอยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยนั่นน่ะ ฝั่งนู้นมันไปแล้ว <laughs> นู้นน่ะตรงนั้นน่ะ เอาอีกแล้ว โอ้ เล่นได้แล้วครับงานนี้ โอ้ อันตรายครับ ยืนไม่ดี มีตกครับ น้ำก็จะไหลมาเรื่อยๆแล้วครับดินตรงนี้ก็จะสไลด์ออก โชคดีเขาบอกว่ามีแผนสองครับ แผนสองแผนสามอะไรของเขาประมาณนี้แหละ เนี่ยยืนแบบนี้ก็อันตรายนะพูดถึงอ่ะเพราะว่าดินมันไม่จับตัว ดินมันเจอความชื้นมันก็จะแตก ถูกน้ำอมไปเรื่อยๆมันก็จะหักแบบนี้แหละดินจะหักสไลด์มาเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงครับตรงนี้ น้ำกับโคลนผสมกันครับ แต่พื้นที่เขา ทำให้เรียบเลยนะ เดี๋ยวเราจะติดตามจนกว่าสระลูกนี้จะจบ จะเสร็จ ให้ FC ได้ดูว่าคันเดียว กับสระ7 ไร่ จะใช้เวลา นานไหม น้ำก็จะไหลมาเรื่อยๆแล้วครับ น้ำมาเรื่อยแล้ว สะกิดหน่อยสิ ทำไงทีเนี่ยตรงเนี้ย ทำยังไงอ่ะ
ก็ปล่อยอย่างนี้เลย
<laughs> อันจะมีแผน2แผน3ครับ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงได้คอยดูอ่ะ
เราอย่าไปสนใจมัน
เหรอ ไม่สน
เดี๋ยวมันก็มาสนใจเราเอง
อ๋อ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่โอเค สุดยอด มัน ดินมันไม่จับตัวเลยเนาะ โอ้ เนี่ย หัวหน้าจร๊ย สะกิดหน่อยได้ไหมสะกิดให้มันบรึบได้ไหม สะกิดให้มันลงได้ไหม
ปล่อยมันเป็นอย่างนี้แหละเ
เดี๋ยววิ่งได้เหมือนเดิมป่ะ
พราะว่า มันต้องการเอาแบบ ระดับน้ำมาไล่เอาไง
อ๋อ ต้องมีระดับน้ำครับเพราะว่าระดับน้ำอันนี้ได้ระดับยัง
น้ำมันก็จะตามมุกกีมาเรื่อยๆ
อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกว่าขุดเอาระดับน้ำ
เออ อ๋อคุณเอาระดับน้ำ ก็คือไม่ต้องไปสนใจมันครับตรงนี้มันจะเป็นระดับน้ำก็คือระดับมันจะเสมอ น้ำก็จะไหลลงมาเรื่อย สุดยอด แต่ว่าขึ้นรถแล้วเราก็ต้องออกไกลๆนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่โคลนเยอะ โคลนค่อนข้างจะเยอะครับ เอ๊ะตรงนี้ไม่พังสักทีอ่ะ อีกสักพักมันก็คงจะพังมั้ง เขาบอกว่าเป็นระดับน้ำ ทีนี้ก็เปลืองเชื้อเพลิงแล้วแหละ <laughs> โคลนมันดันมาเรื่อยเพราะโคลนมันหนัก เนี่ยน้ำมันจะไหลมาเรื่อยแล้วก็ดันโคลนมาเรื่อย ดินตรงนี้ก็จะสไลด์พังมาเลยครับ ไม่มีปลาครับ โอ้อยู่ข้างบนก็ตักเร็วด้วย ฟืดฟาดเหมือนกันครับ